สวัสดีค่ะ EP นี้นะคะเราจะมาพูดเกี่ยวกับ Exotica ล้วนๆเลยนะคะ ซึ่งดูแล้วเหมือนจะเป็นสายพันธุ์ที่ basic ก็จริงแต่จริงๆแล้วนะคะ ก็มีเลเวลในแต่ละฟอร์มที่เลี้ยงได้ยากง่ายไม่เท่ากันนะคะ ดังนั้นวันนี้เราจะมาแนะนำตั้งแต่ตัวเริ่มต้นที่ทุกคนมักจะเห็นกันบ่อยๆก็คือ Exotica ตัวฟอร์มเขียวนะคะ ฟอร์มเขียวเนี่ยก็จะมีอยู่ 2 ฟอร์มเหมือนกันนะคะ ได้แก่ตัวนี้เลยค่ะ เป็นตัวที่เราเห็นกันแบบบ่อยๆเลยนะคะ ตามท้องตลาดเลยเราก็จะเห็นตัวนี้ แล้วก็มักจะเป็นตัวแรกที่ทุกคนที่เลี้ยง scindapsus นะคะ จะเริ่มต้นด้วย Exotica ฟอร์มนี้เลยค่ะ เราจะเรียกฟอร์มนี้กันในคลิปนี้ว่าฟอร์ม1นะคะ ฟอร์ม1เนี่ยเขาจะมีใบที่อ้วนกลมมากนะคะ เป็นรูปหัวใจแบบนี้เลย เขาจะมีพื้นใบเป็นสีเขียวอ่อนนะคะ แล้วก็เงินของเขาเนี่ยก็จะมีความกระจายเกือบทั่วทั้งใบด้วยนะคะ แต่ความเงินของเขาจะกระจายมากน้อยเนี่ยมันขึ้นอยู่กับแสงที่เราให้เขาด้วยนะคะ ในกรณีที่แสงเขาไม่ถึงนะคะ เขาก็จะออกมาเป็นแบบใบที่ค่อนข้าง ไม่ค่อยมีสีเงินมากเท่าไหร่นะคะ อย่างเช่นใบนี้นะคะ ใบนี้นะคะ เงินเขาจะไม่ได้เต็มใบ แล้วก็เล็กลงด้วย เพราะว่าเขาห้อยตกกระถางไปแล้วนะคะ แต่ว่าถ้าเราให้แสงเขาไม่ถึง เขาก็จะเป็นใบใหญ่แบบนี้นะคะ แต่ว่าเป็นสีเงินที่ไม่ชัดแบบนี้นั่นเองค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นตัวที่ ทุกๆคนนิยมจะมีกันตั้งแต่แรกเริ่มเลยนะคะ เพราะว่ามีการเติบโตที่เร็วมากนะคะ Exotica Basic ตัวนี้นะคะ หรือว่าตัวฟอร์มเขียวฟอร์มที่ 1 ตัวนี้นะคะ ค่อนข้างที่จะเลี้ยงง่ายมากๆเลยนะคะ ต่อให้อดน้ำอาทิตย์หนึ่งเขาก็ยังอยู่ได้นะคะ อาจจะมีเหี่ยวบ้างนิดหน่อย แต่ว่าเวลาที่เราลดน้ำไปแล้วชุ่มๆเนี่ย เดี๋ยวเขาก็จะตึงฟูขึ้นมาเหมือนเดิมเองค่ะ Exotica ฟอร์มที่2นะคะ คือตัวที่ไม่ค่อยได้เจอค่ะ เพราะว่ามันเป็น Exotica ที่จะเจอเฉพาะในแบบป่าลึกนะคะ หรือไม่ก็คือแบบทางประเทศแถบมาเลเซียอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เขาก็จะคือแบบไม่ได้อยู่ตามท้องตลาดค่ะ ส่วนมากเราจะเจอคนขายที่มาจากทางต่างประเทศนะคะ เป็นไม้มาจากต่างประเทศหรือไม่ก็คือเป็นของทางป่าบ้านเรานะคะ ถึงจะเจอฟอร์มนี้นะคะ ฟอร์มนี้เนี่ยจะมีความพิเศษหรือแตกต่างจากตัวนี้ด้วยการที่ พื้นสีใบเขาจะเป็นสีที่เข้มกว่านะคะ แล้วก็สีเงินเขาจะไม่ได้กระจายเป็นปื้นใหญ่นะคะ จะกระจายเป็นปื้นเล็กๆ กระจายกระจายไปอีกทีนึงนะคะ ไม่ได้ออกมาเป็นปื้นใหญ่เหมือนใบนี้นะ ใบนี้จะเห็นว่ามันเป็นก้อนใหญ่ๆเลยใช่ไหมคะ สีเงิน แต่ถ้าเป็นตัวนี้นะคะ เขาก็จะออกเป็นกระจายกระจายนะคะ แล้วก็จะเน้นที่ว่าตัวพื้นใบเขาเป็นสีเข้มมากๆแค่นั้นเองค่ะ แต่ว่าในตัวของ Exotica Form ที่ 1 นี้นะคะ เมื่อใบแก่ลงนะคะ แก่ลงไปเยอะๆ เกิน 4-5 เดือนแล้วเนี่ย พื้นใบเขาก็จะสามารถเป็นสีเขียวเข้มได้เช่นกันค่ะ แต่ว่าจะไม่ได้เข้มตั้งแต่ใบใหม่นะคะ อย่างอันนี้เขาจะใบเข้มตั้งแต่ใบใหม่เลยนะคะ อันนี้เราเอา2ใบมาเทียบให้ดูนะคะ ก็คืออันนี้เป็นฟอร์มที่1นะคะ อันนี้จะเป็นฟอร์มที่2นะคะ ซึ่งเป็นใบสีเข้มมากกว่า ถ้าเทียบ2ใบนี้นะคะ จะรู้สึกว่าสีเขาจะยังไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่ แต่จะเห็นได้เลยว่า ตัวสีเงินนะคะที่เป็นลายของ Exotica 2 ฟอร์มนี้ออกมาหน้าตาไม่เหมือนกันเห็นไหมคะก็คือฟอร์มที่ 1 ตัวนี้นะคะเขาจะมีสีเงินเป็นก้อนๆเลยนะคะเป็นเม็ดๆเลยนะคะแต่ว่าตัวเนี้ยเขาจะเป็นก้อนละเอียดกว่านะคะแล้วก็เป็นปื้นออกมาด้วย2ฟอร์มนี้นะคะเวลาออกลายที่เป็นเรียกว่า full form pattern มันก็จะต้องรอให้ใบเขาแบบใหญ่เต็มที่นะคะคือไซส์ใหญ่ของ Exotica คือใบประมาณเท่ามือนี่เองนะคะแบบนี้นะคะเราถึงจะเห็นลายที่ชัดเจนนะคะถ้าเกิดว่าเป็นใบห้อยตกกระถางแบบนี้นะคะบางทีลายเขาจะเปลี่ยนไปเปลี่ยนมามันก็จะยากแก่การเทียบกันนะคะ แต่2ตัวเนี้ยมันมีความพิเศษอยู่ตัวหนึ่งนะคะก็คือตัวนี้นะคะฟอร์ม1นะที่เราแบบมีกันบ่อยๆเลยนะคะตัวนี้ในบางต้นต้องเรียกว่าในบางต้นนะคะบางต้นเท่านั้นที่จะเป็นแบบนี้ก็คือมีอาการด่างนะคะแต่จะเรียกว่าด่าง 100% ก็ไม่ได้เพราะว่ามันด่างประมาณ 3-4 เดือนหรือเรียกว่า1ฤดูเท่านั้นนะคะใน1ปีซึ่งจะออกมาเป็นสีเหลืองแบบนี้นะคะแบบนี้เลย นี่นะคะเขาจะออกมาเป็นเหมือนคล้ายๆอาการแบบเหมือนด่างมากเลยค่ะซึ่งต้นนี้นะคะเราอะเลี้ยงมาตั้งแต่เป็นใบแบบเนี้ยใบเดียวมันก็จะออกลายแบบนี้มานะคะที่แบบเป็นสีเหลืองนะคะอยู่บนใบมีอาการเหมือนด่างมากเหมือนแบบ เหมือนจนทุกคนไม่มีเหมือนจนไม่มีใครที่จะไม่คิดว่ามันด่างนะคะแต่ปรากฏว่าการพิสูจน์ของเราเนี่ยคือเราได้ใบอย่างเงี้ยนะคะเราเอาใบอย่างเงี้ยเมื่อประมาณปี 2021 นะคะก็คือปีที่แล้วเดือนตุลาคมนะคะได้มาที่เป็นใบแบบเนี้ยด่างแบบเนี้ยใบเดียวเลยนะคะแล้วเราก็มาวางข้อแล้วเราก็ปล่อยให้เขาโตจนออกมาเป็นใบแบบนี้นะคะเป็นใบนี้แล้วก็ เลี้ยงมาเขียวมาตลอดไม่เคยด่างเลยจนกระทั่งมาถึงเดือนนี้นะคะคือเดือนกรกฎาคมนะคะปี 2022 เกือบจะครบ1ปีละค่ะคือซึ่งณตอนนี้มันคือหน้าฝนเนาะคือประมาณกลางๆฝนแล้วก็อีกสักพักก็จะหนาวแล้วใช่ไหมคะเขาก็เหมือนคล้ายๆว่ามีอาการด่างมาเนี่ยค่ะได้ประมาณ2ใบแล้วนะคะสำหรับต้นเดิมนั้นเลยนะคะนี่นะคะใบนี้นะที่มันด่างนะคะใบที่1นะคะแล้วก็มีใบที่2นะคะ แล้วก็ใบใหม่ยังไม่แน่ใจนะคะว่ามันจะด่างไหมแต่ว่านี่ก็คือต้นเดียวกันนะคะประมาณต้นปีนะคะมกราเนี่ยมันก็จะเริ่มกลับมาออกลายปกติแบบนี้เหมือนเดิมค่ะแล้วเราก็ต้องเลี้ยงมันไปอีกจนถึงประมาณกรกฎานะคะปีถัดไปมันก็ถึงจะกลับมาด่างอีกนะคะดังนั้นถามว่าต้นนี้ด่างไหมถ้าในมุมมองของทางเราเราก็มองว่าเขาเรียกว่าอาการต้นไม้นะคะอาการต้นไม้ตามฤดูนะคะเป็นหน้าของต้นไม้เช่นเดียวกันกับพวก Scindapsus officinalis นะคะที่เขาก็จะยุบเป็นช่วงหน้าหนาวแล้วก็ไปแตกใหม่ทีช่วงประมาณหน้าร้อนนะคะในฤดูถัดไปนะคะตัวนี้ก็เหมือนกันค่ะ Exotica ที่ออกเป็นลายด่างลักษณะนี้นะคะก็คือเป็นแค่ช่วงฤดูหนึ่งเท่านั้นนะคะเขาจะไม่ได้ด่างเสถียรแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ แม้ว่าเขาจะด่างติดกัน2ใบใบถัดไปจะด่างก็ตามแต่นะคะ แต่ว่ามันจะด่างแค่เฉพาะช่วงฤดูเดียวเท่านั้นค่ะ และเท่าที่เราพบนะคะ ก็จะมีเฉพาะตัว Exotica ฟอร์มที่ 1 เท่านั้นนะคะ ที่มีอาการแบบนี้นะคะ ยังไม่พบเจออาการด่างแบบนี้ในฟอร์มที่2นะคะ ที่เป็นใบเข้มตัวนี้นะคะ ยังไม่เจอนะคะ เจอแต่เฉพาะตัวนี้เท่านั้นเองนะคะสำหรับ Exotica ฟอร์มเขียวนะคะ ก็คือจะมี 2 ตัวนี้ที่เราเห็นกันบ่อยๆนะคะ ตอนนี้มันจะมีอีกตัวหนึ่งค่ะที่ เราเรียกมันว่า Silver Brush นะคะ ซึ่งตัวนี้มีลายไม่แตกต่างอะไรจาก Exotica เลยมองเผินๆ คือเหมือนกับฟอร์มหนึ่งเป๊ะๆเลยนะคะ ถ้ามองเผินๆนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าได้ลงไปจับไปแล้ว เราก็จะรู้ว่าเขาไม่เหมือนกันนั่นเองค่ะ ตัวนี้นะคะคือ Silver Brush นะคะ ตัวนี้เนี่ยเราได้มาจากคนสะสมอีกทีหนึ่งนะคะ ซึ่งเขาก็ไม่ทราบเหมือนกันว่ามันคือต้นอะไรนะคะ แต่คำว่า Silver Brush เนี่ยนะคะ ทางเราเนี่ยได้ชื่อนี้มาจากลูกค้าแคนาดานะคะ เป็นคนที่ บอกเราว่า อ๋อ Silver Brush หน้าตาหรือว่าลายใบมันจะเป็นประมาณนี้นะคะ ก็ เป็นชื่อเรียกที่อยู่ในกลุ่มของคนเล่น scindapsus ที่เรียกกันค่อนข้างน้อยมากนะคะ หลายๆคนก็จะเรียกตัวนี้ว่า Exotica แต่จริงๆแล้วเนี่ยสองฟอร์มนี้มีความต่างกันนะคะ ต่างกันตรงที่ว่า 1 สีพื้นใบตัวนี้นะคะ เหมือนกับฟอร์มที่ 2 แต่ ลาย ของ Silver Brush กับเหมือนกับตัวฟอร์มที่ 1 นะคะ ดังนั้นมันเลยไม่ใช่ตัวเดียวกันนะคะ แล้วอีกอย่างคือใบของ Silver Brush ค่อนข้างจะบางนะคะ บางกว่าตัวฟอร์มที่ 1 ด้วยซ้ำไปนะคะ แล้วเอกลักษณ์ของ Silver Brush คือเมื่อเลี้ยงแล้วเราจะเห็นว่าเขาเนี่ย โตเป็นใบขนาดใหญ่ได้ง่ายกว่าตัว scindapsus Exotica ฟอร์มที่ 1 ตัวนี้นะคะ ตัวนี้ใบจะใหญ่เร็วมาก ใหญ่ได้ง่ายมากนะคะ แม้ว่าใบเขาจะบางกว่าก็ตามแต่ คือจริงๆแล้วต้นไม้ที่ใบบางอะค่ะเขาจะโตเร็วกว่าต้นไม้ที่ใบหนานะคะ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ เป็นเรื่องธรรมชาติเลยนะคะ เป็นเรื่องธรรมชาติของใบไม้เกือบทุกสายพันธุ์ของ scindapsus เลยค่ะ ตัวนี้ก็ถือว่ายังมีคนมีน้อยนะคะ หรือว่าใครอาจจะมีแล้วก็ได้นะคะ ยังไม่แน่ใจทุกคนต้องลองกลับไปดูอีกทีนึงนะคะ ลักษณะลายของ Silver Brush เนี่ยก็คือใบเขาจะบาง แล้วก็มีสีเงินที่ค่อนข้างหนานะคะ ใบที่ยังออกไม่ชัด เงินหนาไม่ชัดก็จะออกเป็นกระจายแบบนี้ แต่ก็มีเปอร์เซ็นต์สีเงินบนใบเนี่ยได้มากกว่าพวก Exotica ฟอร์มที่ 1 และ 2 นะคะ Exotica Variegate นะคะก็มีอีก 2 ฟอร์มเช่นกันค่ะ ซึ่ง 2 ฟอร์มนี้นะคะก็คือ Exotica ทั้งคู่เลยนะคะ แต่ว่าออกมาเป็นลายด่างคนละลายนะคะ ตัวนี้นะคะก็จะเรียกว่า scindapsus Exotica ที่เป็นด่างมิ้นท์นะคะ ลายเขาก็จะออกเป็นเขียวอ่อนๆ เหมือนมิ้นท์เลยค่ะ ตามชื่อเขาเลยนะคะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น Exotica Variegate นะคะ ซึ่งจะเรียกว่า Exotica Marble ก็ได้นะคะ เพราะว่าลายเขาเนี่ยออกด่างเหมือน Marble เลยค่ะ แล้วก็มี 3 สีด้วยนะคะ ก็คือเหลืองนะคะ แล้วก็ขาว แล้วก็ออกสีฟ้านั่นเองค่ะ scindapsus Exotica Mint นะคะ ตัวเนี้ย เขาจะเป็นลายขาวเมื่อเป็นใบแก่เท่านั้นนะคะ ตัวนี้นะคะลายเขาจะคล้ายกับ Scindapsus Silver Princess มากนะคะ แต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะคะ Silver Princess เนี่ยลายเขาจะมีความแตกต่างและใบเขาจะไม่ปลายแหลมนะคะ เขาจะไม่แหลมแบบนี้นะสำหรับ Princess นะคะ แต่ Exotica นะคะมันมีลายแบบนี้ด้วยนะคะ แต่ว่ามันไม่ได้อยู่ในประเทศไทย มันไม่ได้เกินกาดที่ประเทศเรานะคะ แต่ว่าที่ต่างประเทศเขาจะเรียกแบบนี้ว่า scindapsus Exotica นะคะ ซึ่งด่างของเขาเนี่ยมันออกเป็นสีมิ้นท์นะคะ มันก็คือลายแบบนี้นั่นเองนะคะ คืออย่างใบเนี้ยถ้าไม่ได้มองใกล้ๆเนี่ยก็จะไม่เห็นเลยนะคะว่าเขามีด่างออกเหลืองๆมิ้นท์มันหน่อยๆนะคะ บนใบสีเขียวของเขานะคะ แต่เวลาที่มันออกด่างได้จัดกว่านั้นนะคะ มันก็คือลายมิ้นท์นั่นเองค่ะ ซึ่งลายมิ้นท์เนี่ย มันก็จะเปลี่ยนสีเป็นสีขาวด้วยนะคะ เวลาที่มันเป็นใบแก่นะคะ ก็คือแบบนี้นะคะ แบบนี้นะคะ เรียกว่าลายที่ออกจัดมากกว่านะคะ แล้วมันก็มีการปรับให้ออกเป็นขาวมากขึ้นเมื่อมันแก่ลงนะคะ คือถ้ามองเข้าไปในเนื้อใบนะคะ ก็จะเห็นความเป็นสีเหลืองนะคะ เหมือนกับใบนี้เลยนะคะ มันจะมีความเป็นสีเหลืองอยู่ในเนื้อใบเลยนะคะ แต่พอมันเป็นใบแก่ใช่ไหมคะ มันก็คือมีสีขาวปกคลุมออกมานะคะ สีเหลืองมันเลยน้อยลงไปนะคะ แต่ถ้าเกิดเรามองสีเหลืองบนใบเขียวเราก็จะเห็นชัดกว่านั่นเองค่ะ ตัว Exotica Mint ตัวนี้นะคะ เขาค่อนข้างที่จะโตช้านะคะ เป็นทุนเดิมของไม้ด่างอยู่แล้ว แต่ว่า ความมิ้นท์เนี่ยถ้าใครเลี้ยงพวกไม้ที่เป็นสีมิ้นท์เนี่ยจะรู้ว่ามันออกลายมิ้นท์ตามแสงนะคะ คือเราจะต้องเดาใจต้นไม้ที่เป็นตระกูลมิ้นท์ให้ได้ว่าเขาชอบแสงแบบไหน ถ้าเขาไม่ชอบแสงที่เราให้เขานะคะ เขาก็จะออกเขียวแบบนี้เลยนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเขาชอบแสงที่เราให้เขาแล้วเนี่ยเขาก็จะออกด่างมิ้นท์แบบนี้นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นไม้ใหม่แล้วก็แบบมีคนมีน้อยมากนะคะ เพราะว่าเป็นตัวที่เหมือนขยายพันธุ์ได้ยากเนาะ แล้วก็บางทีมันก็ เหมือนอันนี้ค่อนข้างจะเป็น สายพันธุ์สะสมนะคะสำหรับ Exotica Mint ตัวนี้นะคะ โตช้าแล้วก็ มีเสน่ห์ในเรื่องของการเปลี่ยนสีนะคะ ในต้นเดียวกัน Scindapsus Exotica Variegated อีกตัวหนึ่งนะคะ หรือเรียกว่าลาย marble ก็ได้นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่ออกได้3สีเลยก็คือสีเหลืองสีขาวนะคะ แล้วก็สีฟ้า มันเหมือนแบบลายเขาจะผสมกันอยู่ในใบด้วยนะคะ อย่างเช่นใบนี้จะเห็นสีเหลืองชัดหน่อยนะคะ เป็นสีเหลืองสีฟ้าผสมกันออกมาแบบออกมาดูแบบเหมือน tricolor 3สีนะคะ แต่โดยส่วนมากนิสัยของ Exotica ด่างตัวนี้นะคะ จะออกเป็นสีขาวซะเยอะกว่านะคะ ก็คือเป็นขาวฟ้านะคะ แล้วก็มีความชอบที่จะด่างขาวมากๆ มากกว่าที่จะออกเป็นสีเขียวนะคะ ส่วนตัวที่เป็นใบเขียวของเขาเลยนะคะ ก็คือใบนี้ เขียวเลยนะคะ เขียวแบบ Exotica เหมือนฟอร์มหนึ่งเลยนะคะ คือ Exotica ฟอร์มหนึ่งเลยนะคะ แบบเนี้ย แล้วมันก็จะมีความหนานะคะหนา มีความหนามาก อันนี้คือใบที่ไม่ด่างนะคะ แต่ว่าใบนี้ออกมาด่างแล้วนะคะ แม้ว่ามันจะมาจากใบเขียวเนี่ย ใบนี้เขาก็คือออกขาวแล้วนะคะ แต่ว่าพอดีใบเขายังเด็กอยู่ มันเลยยังไม่เห็นสีขาว แต่เดี๋ยวถ้า มันแก่ลงไปอีกนิดนึงนะคะ เราจะเริ่มเห็นสีขาวเหมือนกับกระถางนี้นะคะ อันนี้นะคะก็เป็น Exotica ลาย Marble ที่เป็นตัวนี้นะคะ แต่ว่าออกสีขาวเยอะมาก แล้วเราก็ได้ตัดเอามาทดลองเลี้ยงดูว่าเขาจะอยู่รอดไหมนะคะ อย่างตอนที่เราตัดมาเนี่ยเขาจะมีใบสีขาวแบบนี้เลยนะคะ 1 2 3 4 นะคะ พอเป็น 4 ใบเสร็จปุ๊บ เขาก็ ปรับใบถัดไปที่งอกออกมาเนี่ยค่ะ เป็นเขียวมากขึ้นนะคะ แต่ว่าอีกด้านหนึ่งเขาก็ยังออกมาขาวอยู่ดีแต่สีเขียวมันเริ่มมาแล้วนะคะ แล้วพอมาทางนี้นี่คือออกเขียวเลยค่ะ มันทำให้เรารู้ว่าอ๋อเขาก็ยังสามารถที่จะกลับไปเป็นสีเขียวได้นะคะ เพราะว่าต้นไม้พวกนี้คือเขาต้องการการอยู่รอดนะคะ เขาก็จะเริ่มปรับใบที่จะออกใหม่เนี่ยเพื่อทำให้ลำต้นเขาทั้งหมดสามารถอยู่รอดได้นะคะ แต่อีกยอดหนึ่งนะคะ ซึ่งเขาสู่ขิตไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือไม่มีแม้กระทั่งเกล็ดสีเขียวบนใบเลย คือขาวแบบเรียกว่าโกสหมดเลย อันนั้นก็ลองเลี้ยงมาแล้วนะคะ ปรากฏว่าคือแบบไม่รอดจริงๆค่ะ ก็คือแต่ถ้าเกิดยังมีสีเขียวแบบนี้นะคะโผล่มาบ้าง คือเขายังสามารถอยู่ได้ค่ะ เป็นไม้ที่ต้องเรียกว่านับถือในความอดทนจริงๆนะคะสำหรับ Exotica ด่างลาย Marble ตัวนี้นะคะ ค่ะก็สำหรับ Scindapsus Pictus Exotica ลาย Marble นี่นะคะ ก็นับว่าทำได้ยากมากเลยนะคะ เพราะว่าด้วยความที่นิสัยเขาเป็นเด็กชอบขาวอะค่ะ ดังนั้นพอมันขาวเสร็จเราก็จะทำให้เขาโตช้ามากนะคะ แล้วก็บางทีมันเผือกออกหมดเลย เราก็คือเหมือนต้องทิ้งไปนะคะ แล้วก็ชำใหม่นะคะ ก็จัดว่าเป็นไม้ที่มีจำนวนน้อยนะคะ ไม่ได้โตเร็วขนาดนั้นนะคะ ค่ะ ก็ตอนนี้นับว่าทุกคนคงได้รู้จักกับคำว่า Exotica ไปแล้วนะคะ ว่ามีต้นไหนบ้างด่างยังไง ถ้าเขียวเขียวมีกี่ฟอร์ม ด่างด่างมีกี่ฟอร์มคงรู้กันหมดแล้วใช่ไหมคะ ก็ถ้าเกิดอนาคตมันอาจจะมี Exotica นะคะ ที่เป็นลายอื่นๆ มากกว่านี้อีกก็ได้นะคะ แต่ณปัจจุบันที่เราอัปเดตกันก็คือมีเท่านี้นะคะ จากที่สวน The Plant House นะคะ ใครที่สนใจนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Exotica ตัวไหนนะคะ ก็ติดต่อเรามาได้นะคะ มาทักพูดคุยกันได้นะคะ วันนี้เราก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ ทุกคนแล้วเดี๋ยวรอบหน้าเราก็จะพาไปดูต้นไม้อีกหลาย ๆ ชนิดนะคะ ยังไงอย่าลืมฝากติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องเราด้วยนะคะทุกคน วันนี้ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย